กัปตันแจ็คสเปโร่
ตอนไพ่
ไหนมึงอ่ะ
เนี่ยเข้ามาแล้วนี่ไงสตาร์ทเลยเย้
เหี้ยอะไรเดี๋ยวสัตว์
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เงิน
มันคือคนเหรอ ไม่ใช่ เชี่ยบนมีข้าวด้วยเหรอ
แจ เฮียอะไรวะ แล้วเปิดประตูไง
อู้
เอาเฮีย
นี่โจรสลัดอุ้ย
ที่นี่อะไร อุ้ยเงิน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 
ของกู
ฮ่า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 
โอ้ยเชี่ยแม่ไม่เอาหมด
เฮียอะไรโจรสลัดแต่มี locker room
เฮ้ยอาวุธอะบุ๊ท
เออมึงไปเอาอาวุธเลยเพื่อนเอาอาวุธเลย
ไอ้คุย
<laughs>
อ๋อแม่งใช้บล็อกได้ด้วย อุ้ย
เฮ้ยฆ่ามัน นี่อุ้ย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 
เสียงโคตรดังเลย
อุ้ย กูกู
เสียงโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
โอ้กากชิบหาย
ทำไมกูเก็บไม่ได้อะ
กากชิบหาย มึงกากไงดู ห้องนี้ไม่มีอะไร
กูเป็นโซโล่
เอา ไอ้ที่นั้นมันออกอะปล่อยมัน ห้องนี้เป็นของเราแล้วเว้ย กูคุมห้องนี้แล้วไอ้ยปืน อู้
อะไร เราต้องทำอะไรอะ
ปืน
เฮ้ยนี่ไงทาง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร แฮม
ตังกูหมดเลย
ทำไมกูเก็บไม่ได้ เฮียโอ้ย
<laughs>
ไอ้นี่เอามา
โอ้กู
เอามาไอ้ควาย
<laughs>
ไอ้ควายเอามา
หมดเลย
กูเลยเฮียอะไรอะ
ของกูหมดเลย
สเกลิตัน
ไหนอ่ะ อยู่ไหนนี่
เรื่องของมึง
แต่ไอ้เหี้ยแกะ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 เสียงเก็บเงินอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เออเออดูไปดูไปดู
ดูไอ้เหี้ย
ดูไป ดูไปดูไป
โอ้ย
<laughs> ดูไป
เอ้ย
เอาโอ้ ไอ้เหี้ยขี้แฮกขี้หีขี้แฮก กินเหล้าเลยไอ้เหี้ยของตายมึง
กินเหล้าเมายา ไหนอ่ะทางไหนอ่ะ
อันนี้ทางนี้ทางนี้
เออทางนั้นน่ะเออ <laughs>
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยอยู่ไหน
กูไม่บอกกูเก็บของคนเดียว ของ
เอ้า <laughs> ไอ้พวกกูดาว
โอ้น่ะเห็นแต่เงิน ไอ้เหี้ยมีเว็บเวปเปิลบล็อกเคนด้วย
ไอ้เหี้ย
พวกมึงกากอ่ะอ๋อดีเอ็น
<laughs> โคตรเหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
โอ้ยตังกัว
เพราะมึงอ่ะโน่ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยสัตว์ เอ้า
โอ้น่ะ
อะไรวะ
โอ
มัน้ขี้โกงอ่ะ มันโกง
ไอ้เหี้ย เพื่อนมา
มันเก่งกว่าเดิมอ่ะ
มึงกากหรือเปล่า
กากเหี้ยเลยโอ๊ย
เนี่ยกูเก็บ กูกูเก็บตังค์เพื่อนโน่ดูดิ
โอ้ยช่วยกูด้วย
ปล่อยปล่อยตายปล่อยตาย
เออ ปล่อยตายเหี้ยโคตรเหี้ย โอ้ย ไม่ต้อง ถือสองดาบไว้มันอันนี้ไม่ได้
มีดมันงอได้ด้วยนะเว้ย
เออรู้แล้ว
โอเคขอบคุณเพื่อน
ไอ้คุย
อันนี้เปิดไงวะ อุ้ย เฮ้ยเงิน เงินกู เงินเอ้า มันหยิบได้ตั้งแต่ของตัวเองปะ เออมันหยิบได้แต่ของตัวเอง เก็บเลยเฮีย ไปไงอะ
อ๋อทุกคนต้องมายืน
Hurry up.
<laughs> Hurry up ไอ้พวกมันบอกให้
นี่
hurry up อ่ะ
Don't order me fuck face
โอ้ย
เอ้ยอ่าไป
เออโอ้ยเชีย skeleton ตาลิบัน
เทียตาลีบัน
มันใส่ผ้าโพกหัว
อุ้ย ไอ เออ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 ดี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  ดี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 
โอ้เชี่ย
ดีดีดี
ไอ้สัส
ดี
ให้กูแทงไอ้เหี้ย
มามาโน่เดี๋ยวให้เพื่อนเดี๋ยวแบ่งตังค์ให้ มึงแบ่งให้หรอกอีก
โคตรเหี้ยแทงโอ้ย กูจะไปยังไงอ่ะ
ไป
ไอ้เหี้ยมันโยนรัวๆเลย
มันอยู่ไหนอะ มันโยนอะไรวะ
มันโยนขวด
อุ๊ยเฮียนี่ไงนี่ไง โอ้ยนี่โน่โน่บกเขา มึงก็ ซ้ายพี่ขวา โอ้ โอ้เล่นคอมก็เล่น iPad โอ้
ไอ้เหี้ยตังกู
โอ้เล่นคอมก็เล่น iPad อ่ะ
นี่คอมพ่อไงเกมมันกากไอ้เหี้ย
คิดเอาอ่ะเล่นคอมก็เล่น iPad อ่ะ
คอมเล่นในแพดเหี้ย
คิดเอา <laughs> คิดเอาเล่นคอมก็เล่น iPad
เป็นเหี้ยโว้ย
คนดูคนดูดูเอาอะไม่งกากขนาดไหน
Ready to start.